ครับสวัสดีครับร้าน CE Radio นะครับวันนี้ก็จะ นำตัวเครื่องนะครับ HIMAX รุ่น X-10 นะครับกลับเข้ามารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าคลิปตัวเดิมรู้สึกว่า จะเก่าแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะเข้ามานะครับ รีวิวในส่วนของตัว เริ่มตั้งแต่แกะกล่องกันเลยนะครับ เอามาแกะกล่องกันนะครับตัวเครื่อง HIMAX X-10 ตัวนี้นะครับจะเป็น วิทยุสื่อสารที่ มีทะเบียนนะครับถูกต้องตามกฎหมายนะครับเป็นเครื่องมีทะเบียนลูกค้าสามารถที่จะ นำเลขทะเบียนแล้วก็เลขหมายเลขเครื่องนะครับไปขอใบอนุญาตมีใช้แล้วก็พกพา นะครับได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับไม่ใช่เครื่องวิทยุเถื่อนนะครับเป็นเครื่องถูกต้องตามกฎหมายเลยนะครับผมประชาชนทั่วไปนะครับที่ไม่ได้สอบหรือว่าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะ หาซื้อแล้วก็นำไปขออนุญาตได้นะครับหรือว่าจะให้ทางร้านดำเนินการขออนุญาตให้ก็ได้นะก็ติดต่อทีมงานได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันนะครับภายในตัวกล่องนะครับก็จะมีคู่มือนะครับที่เป็นภาษาไทย นะครับ คู่มือนะครับเป็นภาษาไทยนะครับทั้งเล่มเลยนะครับ แก้ไขนะไม่ทั้งเล่มนะทั้งเล่ม ทุกฟังก์ชันนะครับทุกฟังก์ชันเป็นภาษาไทย นะครับก็จะมีให้ทุกเมนูทุกฟังก์ชันนะครับว่ามีหน้าที่อะไรยังไงนะครับผมจะเป็นภาษาไทยให้เลยแล้วก็จะมีภาษาอังกฤษที่ด้านหลัง นะครับมีหลายภาษาเลยนะครับ นะฮะมีภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะครับ โอเคส่วนตัวนี้ก็จะเป็นวิธีการเปิดแบนนะครับก็จะมีให้ไปในกล่องด้วยนะครับ ตัวเครื่องมันสามารถที่จะเปิดแบนได้ ไปย่านเครื่องดำได้ด้วยนะครับกรณีเราศึกษาข้อมูลอะไรตัวเครื่องอย่างนี้ก็สามารถที่จะเปิดแบนไปได้นะครับ โอเคเดี๋ยวต่อไปก็จะมีสายกาดนะครับสายกาดเนี่ยให้2ต้นนะครับ เป็นสายกาดยางหางหนูนะครับ1ต้น นะครับแล้วก็อีกอันนึงลูกค้าดูที่ข้างกล่องนะบางทีแกะกล่องออกมาแล้วเนี่ยบอกว่าไม่เจอเสาอีกต้นหนึ่งนะครับเสาอีกต้นหนึ่งจะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ ดึงขึ้นมาเพราะมันเป็นสายกาดยาวนะครับยาวนี่เลยประมาณเกือบ1ฟุตนะครับ นี่ครับยาวประมาณเกือบ1ฟุต นะครับเป็นสายกาดประมาณ5/8นะครับ ยาว1ฟุตแต่ว่ากรณีที่ลูกค้าจะใช้สายกาดต้นนี้นะครับมันเป็นสายกาดแบบ twin band นะครับใช้2ย่าน นะครับใช้ย่านดำกับย่านแดงคู่กันได้นะครับ ลูกค้าจะใส่สายกาดต้นนี้นะครับต้องถอดไอตัวนี้ออกก่อนนะครับ ถอดตัวขั้วแปลงบนหัวเครื่องออกก่อนนะครับเพราะว่าสายกาด2ย่านมันจะเป็นขั้วเกลียวแบบนี้นะครับมันจะเป็นขั้วเกลียวนะครับ ส่วนสายกาดที่เป็นตัว BNC เนี่ยมันจะเป็นขั้วเขี้ยวนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือถ้าจะใส่เสายาวตัวนี้5/8ตัวนี้ก็ต้องถอดตัวไอ้ตัวนี้ออกนะครับ มาดูชิ้นต่อไปก็จะเป็นตัวชุดอุปกรณ์แท่นชาร์จ แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์นะครับ แท่นชาร์จตัวนี้เต็มตัดนะครับลูกค้าเสียบวางเครื่องลงไปเนี่ยอยู่ระหว่างชาร์จจะเป็นไฟสีแดงนะครับ ชาร์จเต็มแล้วจะเป็นไฟสีเขียว นะครับตัวแบตเตอรี่นะครับ ตัวแบตเตอรี่นี่ให้มาเยอะมากเลยนะครับ ให้มาเยอะมากเลยนะครับ 7.4 โวลต์ 3,600 มิลลิแอมเลย นะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะ แบบให้มานี่ความจุเยอะมาก นะครับ เดี๋ยวผมจะมีคลิป EP 2 นะครับ ที่จะวัดความจุแบตเตอรี่ของรุ่นนี้นะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีความจุที่ 3,600 มิลลิแอมจริงไหม หรือว่าใกล้เคียงความจุนี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าหลายๆท่านนะครับไปซื้อเครื่องจีนหรือว่าเครื่องอะไรพวกนั้นนะครับ ที่ไม่มีทะเบียนอะไรพวกนี้นะครับ ไปซื้อที่มันตี ความจุไว้ 7,000 มิลลิแอมมั่ง 8,000 มิลลิแอมบ้าง 12,000 มั่งนะครับ ไอ้ตัวนั้นคือผมบอกตามตรงเลยว่ามันไม่เต็มนะครับ ตัวนี้คือตีมาค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเป็นที่ต้องสงสัยเนาะ บางท่านก็อยากให้ผมเช็คให้ดูซิว่า ความจุเนี่ยมันจริงหรือเปล่านะครับ 3,600 มิลลิแอมเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีคลิป EP 2 ต่อจาก คลิป ต่อจากคลิปนี้นะครับ จะมี EP 2 test แบตตัวนี้ test ความจุแบตตัวนี้ลงให้นะครับ ก็ มาเช็คกันให้เห็นเลยนะครับ ว่าความจุมันแท้จริงแล้วเนี่ยมันใกล้เคียงหรือว่ามัน make ที่ตัวเลขนะครับ แต่น้ำหนักมันถือว่าโอเคอยู่นะแบตน้ำหนักหนักมาก ครับตัวนี้ก็จะเป็นคลิปหลังนะครับ คลิปหลังนะครับตัวเนื้อคลิปเนี่ยเป็นพลาสติก ABS นะครับ เนื้อค่อนข้างที่จะ หยาบๆนะครับ ส่วนด้านหลังจะเป็นละเอียด นะครับ ส่วนด้านตรงนี้จะเป็นหยาบๆก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่เป็นรอยนิ้วมืออะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ตัวน็อตนะครับ ตัวน็อต ส่วนซองตัวนี้ไม่มีส่วนอะไรทั้งนั้นไม่มีส่วนอะไรเกี่ยวกับเครื่องนะครับ เป็นซองกันชื้นแค่นั้นนะครับ ลูกค้าบางท่านถามนะครับว่าไอ้ซองตัวนี้มันใช้ยังไง <laughs> โอเค โอเคครับ เดี๋ยวมาดูตัวเครื่องกัน เนี่ยครับตัวเครื่อง ค่อนข้างที่จะ ถามว่าใหญ่ไหม มันก็ไม่ถึงกับใหญ่มาก แล้วก็ไม่ได้เล็กนะครับ ก็โอ้โหอ้วนแล้วก็บึกบึนเลยทีเดียวนะครับ ตัวพลาสติกเนี่ยบอกได้เลยว่า เป็น ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ ดูแล้วค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ เนี่ยตัวพลาสติกทั้งหลายนะครับ ส่วนตัวเครื่องนะครับที่บอกว่ามีทะเบียนนะครับ ตรงนี้เลยนะลูกค้า ดูตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอปิดหมายเลขเครื่องก่อนนะครับ นี่เลยนะครับ เห็นไหมฮะ มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ มี NBTC นะครับ ID หรือว่า สัญลักษณ์สติกเกอร์ได้รับการรับรองจากสำนักงานกสทช.นะครับนั่นคือเป็นเครื่องที่นำเข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นะครับแล้วก็มีทะเบียนสามารถที่จะนำไปขออนุญาตได้ พกพา ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย นะครับโอเคทีนี้ก็มาดูในส่วนของตัวหน้าจอเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บ อุปกรณ์ที่ไม่เกี่ยวข้องก่อนนะครับมันจะรกรุงรังเยอะนะครับ ตัวสายอากาศผมขอเทสผมขอรีวิวเป็นตัวสั้นไปแล้วกัน เดี๋ยวผมขอเก็บอุปกรณ์ไปก่อนนะครับ มาดู ตัวเครื่องนะครับขนาด ถือว่า ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่เนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเปิดดู เครื่องกันนิดหน่อยแล้วก็จะไปวัดกำลังส่งให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมขอ หาตัววัดขนาดก่อนนะครับวัดขนาดตัวเครื่องก่อนใส่แบตเตอรี่เข้าไปก่อนนะครับ ใส่แบตเตอรี่เข้าไปจะวัดขนาดตัวเครื่องว่ามันหน้ากว้างเท่าไหร่ โอเค ติดไหมเนี่ยเครื่องผมไม่ติด ครับเดี๋ยวเราสักครู่นะครับสักครู่ขออนุญาต เทสตัว วอเนียตัววัดขนาดตัวเครื่องนิดนึง โอเคได้ละ มาวัดตัวเครื่องกันนะครับระยะความสูง โอ้ความสูงเอาตรงนี้นะ เอาตรงนี้เลย เอาตรงนี้โอเคนะครับ ความสูงอยู่ที่ 112.2 มิลลิเมตรนะครับ 112.2 มิลลิเมตร นะครับ ก็ถือว่าไม่สูงมากนะครับ10เท่าไหร่อ่ะ10 เซน11 เซน นะครับ 11.2 เซน นะครับ 11.2 เซน นะครับ ทีนี้ก็ความกว้างตรงวัดตรงช่วงปุ่ม PTT เลยแล้วกันเพราะว่ามือเวลาเรามือกำมันก็จะกำประมาณนี้นะครับ62 เอ้ยไม่ใช่ 61.2 นะครับ 61.2 มิลลิเมตรนะครับวัดหน่วยวัดเป็นมิลลิเมตรนะครับหน่วยวัดเป็นมิลลิเมตร ก็ประมาณ 6.1 เซนนะครับทีนี้มาดูความหนา ของตัวเครื่องนะครับรวมแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ 36.5 มิลลิเมตรนะครับหรือ 3.6 เซนนะครับ 3.6 เซน โอเคขนาดตามนี้เลยนะครับ ทีนี้ก็ มาดูในส่วนของเปิดเครื่องแล้วก็ดูหน้าจอกันนะครับตัวเครื่องแสดงหน้าจอเป็น2บรรทัดนะครับ
Power on. Plus,
ตัวเครื่องแสดงหน้าจอเป็น2บรรทัดนะ
plus.
โอเคเดี๋ยวซูมไปหน่อยนี่ครับแสดงหน้าจอเป็น2บรรทัด นะครับช่องจะมีไปให้อยู่แล้วเนี่ยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยนะครับ
81.
ที่ผมโปรแกรมไว้ให้ก็คือ80ช่องนะครับตามมาตรฐานนะครับของตัวเครื่องก็คือ80ช่องสามารถเมมเพิ่มได้นะเมมเพิ่มได้นะครับ
80.
ก็ตัวนี้ผมได้เมมเพื่อที่จะ
80.
วัดกำลังส่งให้ดูในย่านความถี่อื่นๆด้วยนะครับเวลาเปิดแบนด์โอเคนะครับ
81.
ก็ เดี๋ยวจะมาดูว่ามันเมมช่องเพิ่มได้ที่กี่ช่องนะครับ
Minus, minus.
กด F นะครับเมมช่องเนาะแล้วก็กด
Function.
TR
Store channel.
นะครับ ดูว่าจะถึง
1, 9, error.
199 ช่องไหม ไม่ถึงนะครับ
1, 2, 8.
เราไล่ไปเรื่อยนะครับได้
Plus, minus, minus, plus,
128 ช่องนะ
plus,
128 ช่องนะครับ
minus, plus.
ช่องความจำเมมได้128ช่องนะครับลูกค้า128ช่องนะครับส่วนความถี่ก็เปิดแบนด์มาแล้วเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่220จนถึง260นะครับแล้วก็136ถึง174นะครับก็คือ136ตัวนี้นะครับ
1, 3, error, 0.
โอ้ยเดี๋ยวออกจากช่องก่อน
Error.
ออกจากช่องก่อนนะครับ
1, 3, 6, 0, 0, 0.
เนี่ยนะครับ
Minus.
136นะครับ 136ถึง174นะครับกรณีที่เปิดแบนด์แล้วนะครับ
Plus. Minus.
โอเคเดี๋ยวมา
1, 4,
ดูกันที่
9,
กำลังส่งเลยแล้วกันนะครับส่วนภาครับอะไรพวกนี้คือมันถือว่าใช้ได้เลยนะครับ
0, 0, 0. 2, 4, 5, 9, 3, 7. Function.
ก็
Scan, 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 band,
โดยรวมแล้วนะครับตัวนี้นะ ครับ ในส่วนของตัว
step, shift, escape,
ย่านความถี่นะครับ
plus, plus, plus,
ก็ถือว่าโอเคนะครับ
plus, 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 minus,
เนี่ยนะครับ
minus.
ทีนี้ก็มาดูในส่วนของ
Function. Transmit, 5, scan, scan, scan,
เดี๋ยวผมจะให้ดู ที่ตั้ง step ไว้นะครับเมื่อกี้ ผมตั้ง step ไว้ที่ 12.5K
CT, band, step, escape.
โอเคทีนี้มาดูกำลังส่งเลย
2, 4, 5, 0, 0, 0.
เดี๋ยวผมจะวัดกำลังส่งให้ดูนะครับ ว่ามันออกที่กี่วัตต์นะครับโดยที่จะใช้ตัว GY561 นะครับในการ แสดงค่ากำลังส่ง ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ GY561 นี่ค่อนข้างที่จะแข็งนะครับ โอเคมาดูตั้งแต่ความถี่ไล่ตั้งแต่245กันเลยนะครับ มาดู245นะครับช่อง1นะครับ กำลังส่งที่ได้นะครับ โอ้โห แรงมากเลยนะครับ245นะครับ นี่ครับ 13.1 เลยนะครับ 13.1 เลย โอ้
2 4 6 0 0
มาดู 246 บ้างครับ
0.
ดู246 บ้างนะครับ ไม่ตกเลยนะครับ ไม่ตกเลยนะ ไม่ตกเลย โอ้สุดยอดนะครับ
2 4 6 9 5 0.
มาดูต่อนะครับ ช่วงปลายๆของความถี่ที่เราอาจจะได้ใช้งานจริงๆนะครับ นี่ครับ เห็นไหมไม่ตกเลยนะ โอ้โห สุดยอดครับ สุดยอด ถือว่ารับได้เลยนะครับ มีหน้าแหละแบตเตอรี่เขาถึงให้มาเยอะนะครับ 3,600 มิลลิแอมป์เลยนะครับ เพราะว่ากำลังส่งมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ โอเค มาวัดความถี่ย่าน
1
เปิดแบนด์กันบ้างนะครับ
4 4
เริ่มแต่
0
144 เลยนะครับ
0 0.
ผมจะเริ่มที่ 144 นะ โอ้ ไม่ได้ตกเลยอ่ะ เท่ากันเลย
1 4 5 0 0 0.
145 นะครับ กำลังส่งเท่ากันเลยไม่ได้ตกเลยอ่ะ โอ้โห แล้วดูครับ ดูความถี่นะครับ นิ่งมากนะครับ คือมีสะบัดนิดหน่อยตรง 0.1 นะครับ ข้างหลังนะครับ เดี๋ยวนะ โอเค เนี่ยมีสะบัดนิดเดียวนะครับ ตรง 0.1 ข้างหลังนะครับ ถือว่านิ่งมากนะครับ แล้วกำลังส่งนี้นิ่งๆเลย โอ้
1
สุดยอดนะครับ ตัวนี้ผมแนะนำเลยนะครับ
5 0 0 0
ท่านใดที่หาเครื่องแดงไปจดทะเบียนพกพาใช้งานนะครับ
0.
แนะนำเลยนะครับ กำลังส่งย่าน 15 ก็ยังออก 12 อยู่เลยนะครับ
1 6 5 0 0 0.
165 165 บ้าง ดูความถี่ที่ตรงด้านบนด้วยนะครับ เผื่อไม่ตรงกันนะครับ กับหน้าจอนะครับ เนี่ย 165 ลดลงมานะครับ เหลือ 10 วัตต์นะครับ 10.9 นะครับ 165 168
1 6 8
ก็ยังได้อยู่นะครับ
7 7 5.
ถามว่า 10 วัตต์นี่ถือว่าโอเคไหม มาดูว่า 168 ย่านกู้ภัยเนี่ยจะลดลงมาแค่ไหนนะครับ จาก 13 วัตต์ จาก 12 วัตต์เนาะ มาดูนะครับ ได้นะ ได้นะ 10.8 อยู่เลยนะครับ ลูกค้า โอ้ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่นะครับ ยังได้อยู่ โอ้โห ถือว่า work เลยนะครับลูกค้า 17 บ้างเดี๋ยวนะครับ เพราะว่ามีกู้ภัยไป 17
1 7 3 9 5 0.
173 โอเค เดี๋ยวมาวัดกันนะครับ 173 นะครับ ย่าน 17 นะครับ ดูว่าจะออกจริงไหม ว้าว ได้นะครับ ได้ ไม่ถือว่าตกเยอะเลยนะครับ จาก 12.9 13.1 นะครับ ลงมาเหลือสุดๆ แค่ 11 กว่าๆเองนะครับ ถือว่าได้เลยครับ ลูกค้าถือว่าสุดยอดครับ ใช้ได้ สบายๆเลยนะครับ
81 80.
โอเคนะครับผมสำหรับตัว HIMAX นะครับ X10 นะครับ รุ่นนี้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ทางเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นที่หน้าจอนะครับ แล้วก็ทาง Inbox Page นะครับ Inbox Page นะครับ เครื่องเป็นเครื่องมีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ลูกค้าสามารถที่จะจดทะเบียนใช้ งานในย่านความถี่ 245 ได้เลยนะครับประชาชนไม่ต้องสอบนะครับไม่ต้องสอบไม่ต้องเช่าไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะครับสามารถที่จดทะเบียนใช้งานในย่านความถี่ 245 นะครับก็คือช่อง 1 ถึงช่อง 80 เนี่ยนะครับได้สบายๆเลยนะครับ 80 ช่องก็ถือว่า เยอะพอสมควรอยู่แล้วในการใช้งานนะครับ ส่วน ตัวใบอนุญาตเนี่ยนะครับลูกค้าจะให้ทางร้านดำเนินการขอให้หรือว่ายังไงก็ ติดต่อทางทีมงานทาง Line แอปพลิเคชัน Line หรือไม่ทาง Inbox Page ได้เลยนะครับผมนะครับสำหรับ ฟังก์ชันการใช้งานอะไรต่างๆเนี่ยคือตัวนี้ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ เพราะว่าตัวคู่มือที่ทาง HIMAX เขาให้ไปเนี่ยเป็นภาษาไทยและค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับในแต่ละเมนูในการทำงานแต่ละเมนูเนี่ยนะครับเป็นอธิบายเป็นภาษาไทยชัดเจนเลยนะครับผมก็ไม่ต้องห่วงในการใช้งานนะครับ ถ้าหากว่าติดขัดเรื่องการใช้งานอะไรยังไงนะครับ สามารถที่จะติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นที่หน้าจอนะครับ 083 3060449 ได้นะครับ หรือว่านอกเวลาทำการก็คือจาก 9 โมงไปถึง 19 นาฬิกาเนี่ยนะครับ ลูกค้าอยากจะติดต่อ ช่างนะครับ ก็ให้แจ้งทีมงานทาง LINE ไว้เลยนะครับ ว่าขอโทรหาช่างนะครับ เดี๋ยวเขาจะไปปลุกช่างให้นะครับตี 1ตี 2ตี 3ถ้าแจ้งมาปุ๊บทีมงานอ่านไลน์ปุ๊บโทรหาได้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับตัว HIMAX นะครับ X10 นะครับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผมกำลังส่งแล้วก็อุปกรณ์ตามที่รีวิวให้ดูเลยนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับการันตีว่า โอเคเลยนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับส่วนคลิปวิดีโอนะครับในการทดลอง ตัว ความจุของแบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวจะตามมาใน EP 2 นะผมความจุของแบตเตอรี่เนี่ยเขาให้มาเท่าไหร่นะ3,600 มิลลิแอมเลยนะครับ3,600 มิลลิแอมเลยก็มีออกมีมอกด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมจะมา test ให้ดูเลยนะครับ ตัวนี้ผมก็ยังไม่ได้ test นะว่า มันจริงหรือเปล่านะครับ ก็คือเดี๋ยวจะมา test ให้ดูด้วยกันไปเลยนะครับ แต่ว่าการ test แบตเตอรี่เนี่ยมันต้องมีการตัดต่อกันหน่อยนะ เพราะว่ามันนานนะครับ เพราะว่าการ test แบตเตอรี่เนี่ยก็คือมันจะมีช่วงที่ผมจะต้องคายประจุออกก่อนนะครับ ว่าคายออกไปได้เท่าไหร่นะครับ ตอนแรกเนี่ยคือผมจะชาร์จตัวแบตเตอรี่ตัวนี้ให้เต็มนะครับ ชาร์จด้วยเครื่องชาร์จของตัวรุ่นนี้นะครับ ให้มันตัดเขียว เสร็จแล้วผมจะมาใช้เครื่องคายประจุนะครับ ก็คือคายประจุออกให้หมดเลยนะครับ แล้วจะมาดูว่ามันคายไอตัวชาร์จเครื่องชาร์จตัวนี้มันชาร์จเต็มแล้วมันคายประจุได้กี่มิลลิแอม นะครับ กี่ชั่วโมง ใช้เวลาคายไปกี่มิลลิแอมนะครับ พอจากนั้นเสร็จปุ๊บผมก็จะใช้ตัวเครื่องคายประจุเนี่ยอัด ประจุไฟฟ้าเข้าไปใหม่นะครับเพื่อจะดูว่าใช้เวลาในการชาร์จกี่นาที นะครับ กี่มิลลิแอมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับการคายประจุออกกับการอัดประจุเข้าจะต้องใกล้เคียงกันที่สุดนะครับ นั่นคือความจุเต็มๆของแบตเตอรี่นะครับ เราจะได้รู้กันว่าความจุจริง ๆ แล้วมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็คือตัวนี้จะได้ไม่ต้องมา make กันเลยนะครับ ว่าตัวเลขนะครับ make ได้ make ได้ที่ใช่ครับตัวเลข make ได้นะครับ แต่ทีนี้เดี๋ยวเรามาวัดให้ดูกันชัดๆจะๆกันไปเลยว่ามันถึง 3,600 มิลลิแอมจริงไหมนะครับในคลิปหน้า EP 2 นะครับผมอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเผื่อมีคลิปอะไรใหม่ๆนะครับแล้วก็ทดสอบอะไรใหม่ๆเข้ามาเดี๋ยวผมจะมาลงให้สำหรับท่านใดที่อยากให้ผมทดสอบแบตเตอรี่ของรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับก็ คอมเมนต์เข้ามาที่ใต้คลิปนะครับคอมเมนต์เข้ามาที่ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูทุกรุ่นเลยนะครับถ้าคอมเมนต์มาแล้วก็ผมมีเครื่องอยู่นะโอเคแล้วก็ผมก็ต้องขออนุญาตทาง เจ้าของแบรนด์เขาด้วยนะครับว่าเขาจะยินยอมให้เรา test หรือเปล่านะครับผมว่า เครื่องที่มีทะเบียนหรือว่าเครื่องที่ผ่านมาตรฐานนะครับนำเข้าถูกต้องเนี่ยผมว่านะไม่น่าจะ make ตัวแบตเตอรี่ได้นะครับผมว่าคุณภาพน่าจะ ตามที่เขา ตีตาประทับมานะครับเดี๋ยวตัวนี้ผมจะวัดจากน้ำหนักแล้วเนี่ยผมว่ามั่นใจนะครับว่ายังไงมันน่าจะถึง 3,000 ถึง 3,600 นะครับน่าจะถึงนะครับ ไม่ถึงก็ต้องใกล้เคียงแหละเพราะว่ามันจะมีความจุที่ยังค้างอยู่ที่เราคายออกหมดไม่ได้นะครับก็ต้องเหลืออยู่ประมาณ200นะครับประมาณนี้200มิลลิแอมอะไรประมาณนี้นะครับก็ต้องเดี๋ยวเรามาหักลบกันทีหลังเดี๋ยวไว้เจอกันที่ EP 2 แล้วกันนะครับสำหรับตัว X10 กดติดตามไว้เลยครับเดี๋ยวมีแน่นอนนะครับมีแน่นอนในการทดสอบว่ากำลังความจุของมันจริงๆ ใช่ตามที่ ติดที่หลังแบตเตอรี่ไหม สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ